เมื่อระดับน้ำโดนดึงจนถึงเนี่ยครับ แปดเมตรขึ้นไปมันจะเกิดสูญญากาศขึ้นครับ โยกแห้งๆอ่าโยกโยกให้มันขึ้นมา เออนี่นี่นะครับ น้ำออกมาแล้วครับ โอเค โอ้นึกว่าไฟช็อต
น้ำไม่ยาลาบ
นะ มายาลาปัก ครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่าก็ไม่ได้พบกันนานนะครับสำหรับ สาระความรู้ทางด้านช่างกับช่างเซฟนะครับครับวันนี้ก็จะมา ก็เลยคิดถึง เอฟ ซี เดิมๆนะครับ ก็จะมาอธิบาย เกี่ยวกับปั๊มน้ำนะครับ หลักการทำงานเหมือนเดิมสไตล์ช่างเซฟนะครับ อธิบายแบบบ้านๆนะครับ ให้เข้าใจกันง่าย ๆนะครับ ไม่ต้องลงลึกวิชาการละเอียดถึงขนาดแบบว่า ทฤษฎีเต็มร้อยอันนี้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เอาแบบให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ในการสื่อสารของผมจะเป็นสไตล์นี้นะครับ ความรู้เต็มร้อยผมอาจจะถูกอยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบอย่างเงี้ยไม่ว่ากันนะครับ โอเค วันนี้ อ่า ก็คลิปก่อนๆนู้นครับที่ยังจำกันได้ไหมครับ ที่ผมใช้โซลาร์เซลล์หนึ่งแผงเนาะ นะครับ ตั้งอยู่ตรงนู้นแล้ว ผมใช้โซลาร์เซลล์หนึ่งแผงสูบ ใช้ submerse โซลาร์เซลล์สูบนะครับ หนึ่งแผงสูบน้ำได้จริงนะครับ ส่งไป ส่งท่อหงหุนไปทุ่งตรงนู้นครับสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับก็ย้อนไปดูคลิปเดิมๆได้นะครับ ทีนี้ก็ได้เปลี่ยนจะเปลี่ยนจาก submerse นะครับ มาเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับ เป็นปั๊มหอยโข่งตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ ราคาเจ็ดร้อยนะครับ เพราะว่ามันตอนนี้มันไฟฟ้ามันเข้ามาถึงแล้วนะครับ ก็เลยจะลองเปลี่ยนปั๊มดู อีกอย่างหนึ่ง submerse ที่ลงไว้มันก็ขาดไปแล้วนะครับ นี่ครับ ยกมาเมื่อเช้านี้เหลือแต่หัวมันครับ ตัวมันนี่ขาดไป เพราะว่าโดนน้ำ น้ำกระด้างไอ้น้ำกระด้างนะครับ น้ำน้ำเกลือนะครับ แถวบ้านเราเรียกน้ำเกลือ หรือน้ำหินปูนนั่นแหละครับ มันกัดขาด ยกขึ้นมานี่เบาเลยสงสัย เอะใจเอ๊ะทำไมเบาจัง สงสัยอยู่ในนู้นแหละครับ อยู่ข้างล่างนู่น อ่าทีนี้พอจะมาติดปั๊มหอยโข่งนะครับ ผมก็จะต้องตัด ไอ้ท่อตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับผมตัดไปแล้วเนาะก็จะวางปั๊มอยู่ระดับนี้นะครับ แล้วก็หย่อนท่อดูดลงไปนะครับ ทีนี้ ก็เลยมีเรื่องเล่าขึ้นมา ครับว่าทำไมปั๊ม ปั๊มตัวนี้ทำไม มันดูดได้กี่เมตร ปั๊มตัวนั้นทำไมมันดูดได้กี่เมตรนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ สไตล์ช่างเซฟนะครับ คือปั๊มหอยโข่งเนี่ยนะครับ ปั๊มหอยโข่งหรือปั๊มที่เป็นใบพัดนะครับอ่ามีห้อง มีห้องใบพัดนะครับ แล้วก็มี ขาท่อขาดูดนี่หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ออกไปหนึ่งเส้น ตามปกติมันจะออกหนึ่งเส้นทุกปั๊มแหละ ขาดูดหนึ่งเส้น เขาจะเรียกว่าเป็นเป็นประเภทหอยโข่งนะครับนี่ไม่รู้ผมอาจจะพูดผิดหรือไม่ผิด ก็ขอเรียกรวมเป็นประเภทเดียวกันเลยครับ คือประเภทหนึ่งไส้ดูดเนี่ย มันจะดูดได้แค่แปดเมตรนะครับ เพราะอะไร สูงสุดก็สิบเมตรประมาณนี้ครับ มันมันมันมีหลักวิทยาศาสตร์อยู่นะครับ มัน มันอธิบายได้อยู่นะครับ มันเกิดจาก คำว่าบรรยากาศนะครับ ที่เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่า สุญญากาศขอโทษนะครับ มันจะเกิดสุญญากาศขึ้นนะครับ ถ้าถ้าน้ำดูดลึกนะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะจะจำลองเหตุการณ์ให้ดูเนาะ สมมุติว่า อันนี้คือท่อดูดน้ำนะครับ สีแดงๆเนี่ยน้ำสีแดงมือผมเลอะหมดเลยเนี่ย น้ำสีแดงๆเนี่ยเป็นท่อในท่อดูดของเรานะครับ ท่อดูดของปั๊มตัวนี้ นะครับ สมมุติว่าน้ำระดับน้ำในบ่อบาดาลเนี่ยมันลึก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 ลงไปเรื่อยมันจะเกิดน้ำหนักของน้ำนะครับ ดึงเอาไว้นะครับ ดึงเอาไว้แบบนี้ครับ มันจะโดนดึงเมื่อเมื่อระดับน้ำโดนดึงจนถึงเนี่ยครับ แปดเมตรขึ้นไปมันจะเกิดสูญญากาศขึ้นครับ เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยสมมุติว่าตัวนี้เป็นเป็นน้ำหนักของน้ำนะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันที่อยู่ข้างล่างนั่นแหละ สมมติว่าปั๊มตัวนี้ดูดไปถึงแปดเมตรถึงสิบเมตร มันจะเกิดอันนี้ขึ้นครับ พอเกิดนี้ขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับ หัวกะโหลกก็จะกรอกใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ที่มาของคำว่าสูญญากาศนะครับ เกิดจากทฤษฎีนี้นะครับ ปั๊มหอยโข่งก็เลยดูดได้แค่แปดเมตรนะครับ ถ้าเกินนั้นนะจะเกิดสูญญากาศขึ้นทันทีนะครับ ในท่อดูด ซึ่งเรามองไม่เห็นนะครับ ตามปกติเขาจะเขียนไว้นะครับ ว่าดูดได้ซักชักชักนะครับ ชักก็คือดูด จะดูดได้แปดเมตร บางคนก็บอกว่า แถวที่หน้าผมดูได้เป็นสิบเมตรสิบห้าเมตรอะไรเนี่ย เรา เรายังพิสูจน์แน่นอนไม่เราไม่ได้มุดไปดูน้ำในนั้นนะครับ แต่ทฤษฎีนี้เนี่ยเกิดขึ้นจริงแน่นอนนะครับ ถ้าเกินระยะของระยะดูดของเนี่ยมันจะเกิดสุญญากาศขึ้นนะครับ ในในท่อดูดนะครับ น้ำหนักโดยน้ำหนักของน้ำนี่จะดึงลงไปเองนะครับ ก็เลยขอสรุปว่าปั๊ม ชนิดที่เป็นใบพัด ท่อดูดท่อเดียวเนี่ย มันจะดูดได้ แปดเมตรนะครับแปดเมตรนี่ก็คือน้ำเบามากนะชื่อสิบเมตรนี่คิดว่าไม่ได้แน่นอนนะครับ ในความคิดของผมนะครับ อ่าอ่ะตอนนี้ผ่านไปเนาะทีนี้ปั๊มเจ็ตปั๊มเจ็ตทำไมดูดได้ยี่สิบห้าเมตรยี่สิบเมตรครับพี่ปั๊มเจ็ตปั๊มเจ็ตท่อดูดมันจะเป็นสองท่อนะครับ เป็นสองไส้เนาะ ไส้หนึ่งเขาจะทำมา นิ้วสองหุ่นมั้ง นิ้วหนึ่งสี่อีกอีกอีกไส้หนึ่งน่าจะนิ้วหนึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิด แต่มันมันจะต่างกันอยู่นะครับ ขนาดมันจะต่างกันอยู่ คือใหญ่หนึ่งใหญ่อันหนึ่งเล็กอันหนึ่งเนาะ หลักการของมันก็คือดูดดูดขึ้นมาหนึ่งไส้นะครับ แล้วมันจะผันน้ำกลับไปหนึ่งไส้นะครับ ดูดขึ้นมาน่าจะเป็นไส้ที่ตัวใหญ่อะ แล้วก็ผันน้ำกลับไปคือไส้ที่เป็นไส้ขนาดไส้เล็กนะครับ คือสมมติว่ามันดูดขึ้นมาสิบ ดูดปริมาณน้ำขึ้นมา ทีละสิบเนาะ มันจะผันน้ำกลับคืนไปเนี่ย ผมไม่รู้เท่าไหร่ น่าจะประมาณ สี่ประมาณห้าประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะไปดันน้ำตัวใหม่ช่วยช่วยกันดันตัวใหม่ขึ้นมานะครับ มันก็เลยทำให้ปั๊มเจ็ตดูดได้ลึกถึงยี่สิบเมตรนะครับ หรือถึงยี่สิบห้าเมตรก็มีนะครับ ครับ หลักการมันจะเป็นการผันน้ำ ข้างบนลงไปดันน้ำข้างล่างขึ้นมานะครับ อันนั้นคือปั๊มเจ็ตนะครับ โอเคจบ ทีนี้ submerse ปั๊ม submerse ทำไมมันดูดได้หกสิบเจ็ดสิบเมตรพี่มันมันไม่ใช่การดูดแบบนั้นนะครับ submerse จะเป็นจะเป็นปั๊มจุ่มนะครับ อ่าสมมติสมมติ submerse ผมยังอยู่เนาะ สมมติ submerse ผมยังอยู่ ตัว submerse เนี่ยมันจะจุ่มน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับ ที่เราต่อสายไฟลงไปลึกๆนะครับ ตัว submerse ไม่ได้มีหน้าที่ดูดสักเท่าไหร่นะครับเพราะมันจมอยู่ในน้ำมันมีหน้าที่ดันอย่างเดียวครับ ทีเนี้ยมันการดันเนี่ยมันจะง่ายกว่าการดูดมากเลยนะครับ อ่ามันจึงสามารถ ส่งได้เป็นแปดสิบเมตรก็มีร้อยเมตรก็มีนะครับ ถ้าเป็นสามเฟสนี่ร้อยยี่สิบเมตรเลยนะครับปั๊ม submerse เนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะมันเพราะมันมีหน้าที่ส่งอย่างเดียว มันนับ head อย่างเดียวเลย มันไม่นับระยะซักชักนะครับระยะชักเนาะระยะดูดมันไม่นับนับแต่ระยะส่งนะครับ มันเลยส่งได้ดูด <laughs> ก็เอ่อเราก็เลยคิดว่ามันดูดได้หกสิบเมตรเจ็ดสิบเมตร ไม่ใช่ที่จริงไม่ใช่ครับ มันเป็นการส่งนะครับ ส่งขึ้นอย่างเดียวครับ เอ่อใน submerse มันชั้นบนมันจะเป็นใบพัดนะครับ เป็นใบพัดจะจะยาวจะสั้นก็แล้วแต่เขาใส่มากี่ชั้น ตัวข้างล่างแล้วก็มันจะมี ช่องตะแกรงอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวข้างล่างสุดจะเป็นมอเตอร์นะครับ submerse หลักการทำงานมันมันก็จะเอาน้ำดูดเข้าทางช่องตะแกรงนะครับ แล้วใบพัดก็จะปั่นส่งขึ้นไปครับ ส่งขึ้นไปตามท่อ เอ่อไอตัว submerse น่ะ มันจะจุ่มน้ำอยู่ตลอด เพราะว่าน้ำมันลดยังไงมันก็ลดมันก็ดูด มันก็ดูดสุดอยู่แค่ช่องตะแกรงใช่ไหมครับ ตัวมอเตอร์จริงๆนะมันจุ่มน้ำตลอดเวลา มันจะระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ เอ่อบางคนคิดว่ามัน run dry แล้วกลัว เอ่อ submerse จะไหม้อันนี้ อันนี้ก็ไม่ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ ในความคิดผมคิดว่าไม่ยากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมันจุ่มน้ำอยู่ตลอดเวลานอกจากน้ำจะแห้งบ่อบาดาลแล้วมันลอยอยู่บนอากาศ เลยแบบนี้ไหม้แน่นอนนะครับ ซัมเมอร์นี่จะวิ่งวิ่งตัวเปล่าได้ไม่นานนะครับ วิ่งถ้าวิ่งนาทีหนึ่งนี่ผมว่ามือแตะนี่ร้อนเลยนะ เพราะเวลาเพราะฉะนั้นเวลา test submerse อย่า test นานนะครับ test ห้าวิ ก็พอสามวิห้าวิสิบวิก็พอนะครับอย่า test เป็นนาที หรือหลายนาทีนะครับ อาจจะไหม้ขดลวดอาจจะไหม้ได้ครับ ความร้อนมันจะสะสมอยู่ในนั้นนะครับ อ่าโอเคจบนะครับปั๊มน้ำสามชนิดทำไมมันถึงดูดได้ลึก ต่างกันนะครับ อ่าโอเค ทีนี้มาดูการติดตั้งปั๊มหอยโข่งนะครับ การติดตั้งปั๊มหอยโข่ง อ่าสังเกตท่อดูดนะครับ ท่อดูดจะต้องมีความเอียงนะครับ เอียงมาหาตรงเนี้ย ท่อที่จะนอนเลยเอียงนิดนึงนะครับ ตัวอย่าง อันนี้แหละ สมมติอันนี้เป็นท่อดูดเนาะ เราอย่าให้มันแหงนอย่างเงี้ยนะครับ อย่าให้มันแหงนมันจะเกิดอากาศอยู่บนนี้นะครับ มันจะมีอากาศเอ่อ เล็ดลอดเข้าไปได้ในระบบ นะครับ ให้เรา เอนลงอย่างนี้นิดนึงนะครับ ให้ได้นิดนึงอย่าตรงหรือว่าอย่าแหงนนะครับ ให้เอนลงนิดนึงนะครับ ก็คือสรุปก็คือมันจะเอนอย่างนี้นะครับ แล้วก็งอลงไป นะครับ อ่าโอเคเนาะทีนี้ระบบดูดมันก็จะไม่มีอากาศปนเข้ามาครับ นอกจากเกิดอุบัติเหตุอย่างอื่นนะครับ แล้วก็ให้สังเกต mechanical seal นะครับ ในปั๊มประเภทนี้ถ้า mechanical seal มีการหยดติ้งติ้งเนี่ย การดูดจะ สมมุติว่าหยดนิดนึงเนี่ยหายไปการดูดจะหายไปถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ถ้าหยดแรงๆนี่ไม่ขึ้นเลยนะครับ mechanical seal ตรงนี้สำคัญนะครับ mechanical seal ที่แตกส่วนมากเพราะอะไร เพราะเพราะว่าปั๊มมัน run dry นะครับ อ่า run dry คืออะไร run dry คือวิ่งตัวเปล่านะครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งหัวกะโหลกเรารั่วเนาะสมมติหัวกะโหลกรั่ว น้ำในนี้ไม่มีแล้วมันมันมันดันไปหมดละ ปั๊มมันจะ run dry วิ่งตัวเปล่าปึ๊บ mechanical seal มันจะเป็นเอ่อ เหมือนอะไรอ่ะ เป็นเหมือนเอ่อเหมือน ไอ้ปูนหรืออะไรเขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับ ที่เป็นหินหินขาวๆอ่ะ มันจะเสียดสีกันนะครับ เสียดสีโดยที่ไม่มีน้ำเลี้ยงนะครับ มันจะเสียดสีจนร้อน แบบว่า พอทีเนี้ย ถ้าร้อนอย่างนั้นอ่ะ ถ้าเราถ้าเราเกิดเหตุการณ์นั้นให้หยุดปั๊มไว้ก่อนนะครับ แล้วอย่าเพิ่งกรอกน้ำนะครับ รอจน mechanical seal ตัวนั้นเย็นนะครับ อาจจะเป็นหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ถ้าเราถ้าเรารู้ตัวว่าปั๊มแห้งปุ๊บแล้วเรา เติมน้ำในหัวกะโหลกเข้าไปทันทีปุ๊บทั้งที่ mechanical seal ยังร้อนอยู่ มันจะโดนน้ำมันจะแตกนะครับ คือโลหะที่ร้อนอยู่โดนน้ำมันก็จะแตกเปาะเหมือนแก้วครับ เอ่อเขาเขาเลยบอกว่าให้ถ้ารู้ตัวว่าปั๊มรันไดให้หยุด จนกว่าปั๊มจะเย็นนะครับ จนแน่ใจว่าปั๊มมันเย็นแล้วค่อยกรอกน้ำลงไปในหัวกะโหลกนะครับ จะรักษา mechanical seal ไว้ ได้นานขึ้นนะครับ ถ้ารู้ตัวนะครับ แต่ส่วนมากรู้ตัวอีกทีมันก็แตกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ การเปลี่ยนก็มันก็มีเปลี่ยนอยู่ครับ แต่ว่าขั้นตอนมันยุ่งยากหน่อยครับ ต้องดึงใบพัดออกถึงจะเจอ เจอชุด mechanical seal ในนี้นะครับ อ่าโอเคครับ วันนี้เอา เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะลงตัวนี้เสร็จเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะรีวิวน้ำให้ดูว่ามัน มันมีน้ำไหมในบ่อเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้มานานละไม่รู้มันอยู่ที่กี่เมตรนะครับ เดี๋ยวจะสรุปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอพอดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ
น้ำมะกอกไหม
อ๋อ อ๋อโยกเอาเลย
หึ
อันนี้เป็นมาวิธีกรอกน้ำแบบใหม่นะครับ แบบบ้านๆเรานะครับ อ่าโยกนะครับมันจะมี
แม่นบ่น้อบัดนี้เนาะ
หัวกะโหลกข้างล่างนะครับ มันก็จะน้ำมันก็จะดัน หัวกะโหลกก็จะ กันน้ำเอาไว้เองนะครับ
มันก็นานแท้สั่น
เออครับพระเอกของเราเริ่มเหนื่อยแล้วครับ
หึมันก็นานมาแท้นำไหม
โยกโยกแห้งๆไหมทางแห้งแต่ว่ามันขึ้นอยู่ดอกว่า ต้องต้องชนะแรงสปริงอ่ะ
มันสิท่อรุดเร็ว
เดี๋ยวพอดไว้ก่อน เดี๋ยวคนโยกสิเมื่อยก่อนครับ
โมเมน
ต้องเออต้องโยกโยกแห้งๆอ่ะโยกโยกให้มันขึ้นมา
มาเร็ว มาเร็วบ่
เออนี่นี่นะครับ น้ำออกมาแล้วครับ โอเค อ่าพอก่อน เอาครับ <laughs> เราเจอปัญหาแล้วครับปลั๊กมันมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ปั๊มเรามันมีสามขานะครับ มันเสียบไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ บอกไว้ก่อน เราจะหักขากาวทิ้งนะครับเดี๋ยว
ขานี่ขาขาขานี่บ่ครับ
เฮ้ยไม่ใช่ครับ ขากาวมันจะ มันจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ
มันก็เหมือนกันสุขาเด้ครับ
สังเกตนะ มันเนี่ยตัวนี้ต้องเป็นไฟกับนิวตันแน่นอน ตัวที่ตรงเนี่ยน่าจะเป็นกาวหักขานี้ออกครับ อันนี้คือการ ไม่แนะนำนะครับ อย่าทำแบบนี้นะครับ เราต้องเดินมาให้ครบสามเส้นนะครับ เพราะเวลาไฟรั่วลงโครงปั๊มเนี่ย มันจะเบรกเกอร์มันจะตัดได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ ผมบอกไว้ก่อน เอ้า มีไฟมาแล้วติ น่ามาละมาละ โอ้เอายกยกยกให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู อ้าว นั่นละตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ ไฟดับครับ <laughs> โอเคครับปลั๊กไม่แน่นเนาะ
เออเออ
โอ้นึกว่าไฟช็อต
น้ำไม่ยังอาบ
นะ มายาลาปัก
น้ำไม่ยังอาบ
เอามายกน้ำให้สายน้ำให้ท่านผู้ชมเบิ่งสิจบคลิปแล้วมันโดน สิบกว่านาทีแล้วนี่ นี่นะครับ ออกสามรูนะครับ หนึ่ง สองเอาสามผมบอกว่ายังดู
ให้มันออกหูเดียวนะ
<laughs> ก็ก็ก็ต้องปิดวาล์วอ่ะ
อะไรนี่นะมันต้องอยากหูความแรงของปั๊มนะ
เอาเอาปิดวาล์ว เอาปิดวาล์วนั่นก็นี่แหละเหตุผล <laughs> เหตุผลที่ไม่ปิดนี่
ตัด ตัดออก อันนี้ตัดออกเลย
ก็ถ้าระดับน้ำในบ่อเราลึกลงไปเรื่อยครับ มันก็จะเบาลงเรื่อยๆนะครับ ตามที่ผมอธิบายข้างต้นนะครับ ถ้าเกินสิบเมตรเมื่อไหร่นะครับ ก็จะจบกันนะครับ แสดงว่าระดับน้ำมันยังสูงอยู่นะครับ แต่วันนี้ขอจบคลิปก่อนนะครับ มันคลิปมันยาวแล้วครับอ๋อ
เมียโทรมาแล้วครับเมียเมียโทรมาแล้วครับ
มีสายเข้าพอดีครับ ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณครับ